ที่เป็น hyperplasia เนอะแล้วก็เอ๊ะเขาฝากอะไรอาจารย์นี่นะเดี๋ยวขออาจารย์ดูสคริปต์หนูก่อนสิมันก็เป็น
ได้
hyperplasia นี่หว่า
Hyperplasia
เออ
คือแบบตัวเนี้ยไม่เยอะหรอกขออันนี้ถ่ายรูปก่อนนะ
มันก็เป็น hyperplasia เหมือนกัน
ได้ได้ได้
โอเคไม่เป็นไร อีพวก histo นี่ไม่เป็นไรก็ได้มั้งเด็กๆเพราะมันละเอียดเกินนะโอเคก็คือว่าฝากอะไรมาจำไม่ได้แล้วตอนแรกคิดว่าเขียนผิดมันก็เป็น
ได้
hyperplasia ทั้งคู่ก็คืออันเนี้ยเป็น endometrium polyp polyp มันแปลว่าติ่งติ่งที่ยื่นออกมา polyp เนี้ยอาจจะเป็นลักษณะ cell adaptation ก็คือเกิดจาก hyperplasia ก็ได้โอเคป่ะเช่นมีเอสโตรเจนสูงกระตุ้นให้มีการเจริญเติบโตหรืออาจจะเป็นลักษณะที่เป็น adenoma ก็ได้เหมือนกันแต่อันนี้มันเป็นลักษณะของ hyperplasia คือไม่ใช่ neoplasia นั่นเองนะคะแต่ไงก็แล้วแต่มันก็จะมีการยื่นออกมาเรื่อยๆจากไอ้ตรงไอ้ fundus ตรงเนี้ย ยื่นเอ้ยด้านนี้ <laughs> ตรงนี้ยื่นออกมาจนทำให้ออกมาถึงตรง cervix เลยคนไข้ก็จะมีอาจจะมี abnormal bleeding ได้แล้วก็เวลามีประจำเดือนอาจจะมีปวดท้องหรืออะไรเพราะว่ามันมาแทรกอยู่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ hyperplasia ที่ไม่ใช่ neoplasia โอเคนะคะ อันสุดท้ายมาแล้ว